ภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นคือลักษณะอาการของเครื่องยนต์ที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำดันออกฝาหม้อน้ำอย่างรุนแรง และภาพต่อไปนี้ก็คือสภาพเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ข้อเปรียบเทียบของเครื่องยนต์ที่ไม่มีปัญหา และนี่ก็คือสภาพน้ำในหม้อน้ำของเครื่องยนต์ที่มีความสมบูรณ์ จะสังเกตเห็นว่าน้ำในหม้อน้ำนั้นจะไม่มีฟองอากาศเล็ดลอดออกมาแม้แต่น้อยนั่นเอง จะสังเกตเห็นว่าขณะที่เครื่องยนต์ทำงานนั้น น้ำจะอยู่นิ่งโดยไม่มีฟองหรือมีอาการดันจากฝาหม้อน้ำออกมาให้ท่านเห็น ผมจะพาทุกท่านไปดูว่าการที่ท่านต้องเติมน้ำบ่อยโดยที่ไม่มีรอยรั่ว เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยว่าน้ำที่ท่านต้องเติมทุกวันนั้นมันหายไปไหน จากภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท่านจะเห็นว่าขณะเครื่องยนต์นั้นทำงาน ลูกสูบก็จะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วอย่างที่ท่านเห็น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า การที่ท่านเติมน้ำบ่อยนั้น และไม่มีรอยรั่ว น้ำที่หายไปนั้นหายไปไหน โพรงต่างๆที่ท่านเห็นที่ผมชี้อยู่ขณะนี้ นั่นก็คือโพรงของเครื่องยนต์ ไม่ว่าเครื่องยนต์นั้นจะเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่หรือเครื่องยนต์ขนาดเล็ก และหลักการทำงานก็คือเครื่องยนต์สี่จังหวะที่มีการดูดอัดระเบิดคาย จะมีการระบายความร้อนด้วยการใช้น้ำเป็นตัวกลางในการหล่อเย็น และไหลไปตามโพรงต่างๆ เหล่านี้ที่ผมกำลังลากเส้นให้ท่านดู นี่ก็คือโพรงของทางเดินของน้ำของรถยนต์ เราเรียกว่าโพรงในเสื้อสูบ เพราะฉะนั้นแล้วโพรงที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ที่ผมชี้นั่นก็คือเป็นโพรงที่สามารถติดต่อถึงกันได้ ในท่อน้ำเส้นบนและเส้นล่างของหม้อน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ปั๊มน้ำทำงาน น้ำก็จะไหลจากหม้อน้ำเข้ามาในเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นน้ำที่ต่างสถานะกัน น้ำที่อยู่หน้าหม้อน้ำนั้นเป็นน้ำที่อยู่ในสถานะน้ำเย็น ส่วนน้ำที่อยู่ในเครื่องยนต์หรือน้ำที่อยู่ในโพรงที่ผมชี้นั้น จะเป็นที่น้ำที่อยู่ในสถานะน้ำร้อน ก็คือ มีการไหลเอาหรือมีการพัดพาความร้อนที่เกิดจากการสันดาปของเครื่องยนต์นั้น แลกเปลี่ยนกันระหว่างหม้อน้ำและเครื่องยนต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่กำลังอัดนั้นเกิดการรั่วไหลจากช่องทางที่ท่านเห็นนั่นก็คือลูกสูบสี่ลูกนี้เกิดการรั่วไหล เพราะฉะนั้นการรั่วไหลนั้น ก็จะส่งแรงดันไปยังท่อทางเดินของน้ำนั่นเอง วิธีการรั่วไหลนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันรั่วได้อย่างไร การรั่วนั้นเกิดขึ้นใน3ทาง ทางแรกเกิดจากประเก็นฝาสูบนั้นชำรุดเสียหาย อาจจะฉีกขาด เกนฝาสูบหน้าที่หลักของมันก็คือเป็นซีลที่หนึ่งป้องกันการรั่ว รั่วที่นี้หมายถึงไม่ให้กำลังอัด ที่เห็นรูลูกสูบทั้ง4รูนั้น สามารถรั่วเข้าหากันได้และในกรณีเดียวกัน ไม่ให้กำลังอัดที่อยู่ในกระบอกสูบนี้รั่วไปถึงช่องทางเดินของน้ำ ที่มีประเก็นนั้นปิดกั้นอยู่ เมื่อสักครู่ท่านสามารถมองเห็น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ประเก็นนั้นมีความบกพร่องทำให้กำลังอัดนั้น รั่วไหลไปยัง น้ำหรือน้ำรั่วไหลมายังห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ ลักษณะที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเติมน้ำแล้วหาย ไม่รู้ว่าหายไปไหน นั่นก็คือน้ำนั้น ที่อยู่ในโพรงที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาด้านข้างนี้ มันเล็ดลอดเข้าไปในห้องเผาไหม้ก็คือช่องของ ที่เป็นรูๆนี่เอง แล้วไปเผาไหม้กับน้ำมันเชื้อเพลิง และส่วนผสมของอากาศเราเรียกว่าไอดีจะสังเกตเห็นว่า น้ำนั้นสามารถไปออกที่ด้านปลายของท่อไอเสีย เพราะส่วนน้ำดูดหรือน้ำนั้นดูดเข้าไปผสมกับห้องเผาไหม้ ก็คือในจังหวะที่ลูกสูบนั้นเคลื่อนที่ลง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการซ่อมนั้น มีวิธีการซ่อมอย่างไร